ผลิตภัณฑ์จาก ไอริส โอยามะ เจ๊ปานเนี่ยเคยเห็นเขาขายอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้เลย อันนี้นะคะ สะดวกมาก อันนี้เพื่อนๆคิดว่าอะไรคะ มันคือน้ำยาบ้วนปากแบบเป็น ถุงๆซองๆหลอดๆแบบเนี้ย พกพาได้ด้วยเพื่อนๆดูสิ อันนี้คือกลิ่นมิ้นท์นะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปากแบบ ใช้ทิ้งสะดวกมากเลย โอ้โห ใครที่อยากได้บ้างนะคะ เอาไว้เดินทางหรือว่าเอาไว้ไปทำงานเนี่ย โอ้โห พกเป็นซองๆไม่ต้องพกทั้งขวดนะคะ มันใช้สะดวกมากๆ เดี๋ยวถ้าใครอยากใช้บ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์ ส่วนอันนี้ ปกติแล้วเนี่ย พกติดตัวไว้หรือเปล่าคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นผ้าทำความสะอาดแบบเปียก ทิชชู่เปียกนั่นเองนะคะ ของไอริส โอยามะเช่นกัน ก็คือเช็ดผิวได้ด้วย สูตรแบบเพื่อสุขภาพนะคะ ทำให้ผิวเนี่ย คือไม่มีกลิ่น คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ชอบกลิ่นค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีกลิ่นน้ำหอมให้เรารู้สึกลำบากในการที่จะแบบเหนียวเหนียวหรืออะไรเงี้ย บางกลิ่นเราไม่ชอบ แต่อันเนี้ยเขาไร้กลิ่นนะคะเพื่อนๆ น่าจะใช้ดีแล้วก็พกติดตัวอยู่ในกระเป๋าได้เลย ใครอยากได้บ้างเดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ ทั้งสองชิ้นเลยค่ะ